Ooh, ooh, you get to ban someone.
อู้ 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 อู้อู้ โหยังนั้นก่อแตกคาอากาศเลย
มันไม่หยุดยั้งว่ะ
ตาเหลือกอีกแล้ว
มันวิ่งไม่หยุดยั้งว่ะ
เจอคนวิ่งตาเหลือกอีกแล้วเว้ย
เจอละมันดัก
เอาเอาฮะ
มันดักนะทั้งตี้เลยทั้งตี้เลยมัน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 มารวมคนมันมารวมพล
ใจเย็นผมมี อาร์ พี จี เปิดน็อกได้
เหี้ยทั้งตี้เลยว่ะ เออไป
อยู่ไหนพี่ มาแล้วครับ
โดนกูยิงอยู่ เจ็บไปสองคน ฟังกูฟังกู
น็อกน็อก บาร์ตี้ตายอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงตรงนี้
เยลโล่
นี่ไง ตามไปปุ๊บ
ไม่ทันเหรอ
เข้าหลังเข้าพี่
เฮ้ยโอ้โหแตก
โอ้โห
อีกตี้นึงเหรอ
อ้อ อ้อ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ได้บาร์ตี้แต่ตังค์หายหมด
ได้อยู่มั้งมีเหลืออยู่ปะ
เหลือน้อย
เดี๋ยวพันเจ็ดอ่ะ
เวลาตายตายครั้งแรกมันเสียเงินให้คุกไง ไปไหนดีเนาะ
อยู่บ้านมัน มันไปธงแล้วป่ะดิ ใช่ป่ะ เอออ๋อมันอยู่มุมนี้เนี่ยอยู่มุมนี้ มุมขวาของบ้านมันอ่ะมันยืนเอออยู่เนี่ย กดธงเลย เออ
แม่งเออจริงไอ้เหี้ยนี่
เลิกลักเลิกลัก
<laughs> เก็บลูก อาร์ พี จี เยอะให้หน่อยนะผมว่าผมจะไปเล่น อาร์ พี จี แหละเกมนี้
มาครับ
มันเหมือนมันเหมือนว่า ต้อง
เมนอพีจี
ต้องเมนละ มันแต่งไม่ได้เหรอ อาร์ พี จี เนี่ย
ไม่ได้
น่าจะไม่ได้ ตายไหมตายไหมตายไหมตายปะ
ยัง ยังไม่ตายยังไม่หมด
พี่ที่นี่พี่พี่ส่องมาได้ป่ะตรงเนี้ยหมดยัง
หมดเหรอ
มันน็อกนะตัวท้ายอ่ะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง ตรงไหนดิฝั่งตรงข้ามดิมีตัวหนึ่งปืนพกใช่ป่ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อยู่ข้างในใช่ป่ะ เดี๋ยวใส่ให้เลยเดี๋ยวใส่ให้เลย ลุย อ้าแตกขวา
เอีย
ไอ้เหี้ยลูกซองไอ้สัตว์ไอ้เบกกี้ช่วยกูด้วย
เดี๋ยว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  เย็ดเป็ด อะไรกันวะ
ฮามัดอารีฆ่ากูฮามัดอารีไอ้เหี้ยคนละเม็ดไอ้สัตว์
ชุบมันแรงจังวะ
แม่งอยู่หลังประตูกูโดดเข้าไปออกซ้ายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยว่าทำไม ทำ อย่าเข้าไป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 
แต่ ฮามัดอาลีฆ่ากูไอ้เหี้ย
มีแฟดมีแฟดใช้แฟดพี่ถ้าถ้าถ้าจะเอาใช้ระเบิดแฟด โอเค ไม่เล่น อาร์ พี จี ละ ตายยังพี่
นะ
ตายยัง
ยังอยู่ใช่ไหม
เปิดประตูยังไม่ยิงที
ก่อแตกก่อแตกพี่เข้าได้
ตายไปหนึ่งสัตว์
โอ้ยเหี้ยเออนี่ยัดแม่มึงเอาเยอะจังวะ
โดนลูกซองยิงตายหมดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ฮามัดอาลีมึงฆ่ากู
โอ้โห นี่กลัวโดนลูกซองกันเหรอ
ตายเลยตายเลยเพื่อนมาแน่เลย
นี่ไงฮามัดอารีนี่ไงเพื่อนมัน
ชั้นหนึ่ง
ก่อแตกตัวหนึ่งอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
ข้างหลังอยู่แล้ว แฟต ตีตรงนี้อ่ะ
โอ้โหปืนนี้แม่งเบาสัตว์เลยว่ะอยู่นี่อยู่นี่ นี่
ตาย
อาจจะสามจะสาม
เกือบไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหลุดมาพอดีสัตว์หวะเกือบไม่ได้เล่น
เบาอ่ะ ในอ้าวนั่งยังไงเนี่ยไม่เห็น
Let's go
กำลังข้ามกำลังข้าม น่าจะอยู่แถวนี้ละ
ตามมาแล้ว ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาเมื่อกี้ขึ้นเขา
โอ้ขึ้นเขามาทำ
ดำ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 
อะไรวะเนี่ยไกลสัตว์เลย
อา
รับด้วยรับด้วย
ช็อกกา
พี่รับด้วย
อ้าแตก
ไกลชิบหายเลย
เดี๋ยวไปชุบพี่แทนก่อนมันมันจะเข้าวงแล้ว
เออไป เออ
ไปชุบพี่แทนก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ได้ชุบ
ไกลสุดนี่ไกลสุดซ้ายไกลสุด
เดี๋ยวเอาใหม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูพาพี่แทนไปยิงมึงใหม่ไม่ต้องกลัวไอ้พวกเออรอแป๊บนึง
เออ ไอพวกเออเออไอพวกเออ ไอพวกเออพวกเออ
พี่แทนไปเติมของที่เดิมได้นะพี่
จะไปที่เดียวที่พี่ตายอ่ะของมันหล่นอยู่
ทางทางมุมขวาไม่เห็นนะน่าจะอยู่ในโกดัง
นี่เจอแล้วโกดังสองโกดังสอง
อยู่บนตึกคนหนึ่ง
โกดังกลางอ่ะ หัว
อยู่บนตึกอยู่บนตึกอีกที่หนึ่ง
กลางก็
โอเคแม่คาอากาศ
เข้าหัวเข้า
ล็อกให้หน่อยผมผมผมแอบชุบตัวเองได้
ตัวบน
โอเค มันมีสองตี้นะพี่
น็อกหนึ่ง
โอ้โหแม่งยิงแม่นจังวะไอสัตว์
ตรงไหนวะดิ เมื่อกี้ของเงินเนี่ยพันหนึ่งจะซื้อเซลล์เลยไอ้จะซื้อนี่ ยู วี ดีเด็ก แตก
น่าจะอยู่ตะกร้าขวาเนี่ยตีหนึ่งเดี๋ยวผมเช็คให้
ดี้มันโดดลงหัวดี้ตัวหนึ่งเครื่องบินเครื่องบินฮอฮอเมื่อกี้ไล่ฮอไล่ฮอ
มันจะมาเติมของมันจะมาเติมของ
ไล่หอ
มันอยู่บนยอดตึก
มันอยู่บนดาดฟ้า
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สองคนสองคนมันเห็นผม ผมเรียก airstrike อะ
เอาเลยไปเด็ก
อาดาวตัวหนึ่ง
ไปครับ
มุมนี้ยิงไม่ได้วะ โดดลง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 
แตก
อ้าว
อยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
ไหนวะ
อ่ะ
ไหนวะ
ถามจริง
มันโดดลงแล้วเมื่อกี้
เปิดเปิดยูวีดิ
ไม่มีอ่ะ
เอ้าไอ้หายยังอยู่
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่
โอ้ยสัตว์แม่งไอ้
โอ้โห
อื้อหือ
เหี้ย
เนียนชิบหาย
เนียนจริง
มึงมาดูนี่เมื่อกี้มึงเห็นใส่ผ้าคลุมป่ะเห็นใส่ผ้าคลุมป่ะนั่งอย่างเงี้ยเนี่ยมันนั่งอย่างเงี้ยนั่งหันหลังให้เราอะนั่ง
ไอ้เหี้ย
ถ้า
หน้าอะไรอ่ะ
หันหน้ากำแพง
คือ
เออ
คือถ้าไม่มี
นั่งหันหน้ากำแพงไอ้เหี้ย
คือถ้าไม่มี ยูเอ วี เมื่อกี้ก็หาไม่เจออะ
แบบผ้าคลุมแม่งสีดำอะไอ้เหี้ยแม่ง
เอออย่างงี้ใส่โกดนะอย่างงี้เฟี้ยวสัตว์
นั่งหันหลังไอ้เหี้ยมึง แตก
หมดแล้วตอนนี้มันยิงใครอีกไม่รู้น่าจะมีอีกอะเมื่อกี้มันยิงใครไม่รู้
แตก
มีอีกมีอีกพี่แทน
สี่
มีอีกกำลังวิ่งเข้าทาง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 ประตูหน้าประตูหน้า
เปิดไม่อยู่เลยเนี่ยเปิดได้เลยเนี่ย
แตก
ใช่น่าจะดาดฟ้าว่ะข้างบน
อยู่ข้างบน
แล้วจะสู้มันยังไงเนี่ย
อยู่ข้างหลัง ไปอยู่ข้างบน
เฮ้ยเราต้องเข้า
เฮ้ย
เชีย
วงก่อน
อะไรวะเนี่ย
มีคนเคาะผม ข้างหลังข้างหลังโอ้โหเจอละ
ไม่ให้
ที่โหลดเอาที่โหลดเอา โคตรเจ็บ
แตก
ตายอ่ะพี่ตัวนั้นไม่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 
แตกไหม ไม่ได้ไม่ได้
ออกซ้ายก่อนพี่แทนลงจัดเลย
ได้เลย เดี๋ยวเฝ้าฝั่งนี้ให้
ได้ครับ
มีคนว่ะมีคนว่ะอยู่ข้างหน้า สาม
ตรงนี้ตรงนี้พี่แทนมีหนึ่งที่มีชั้นมีชั้นสองตัวหนึ่งด้วย มันทักกันเอง
ไม่ต้องห่วงน้องๆพี่มาแล้ว
Air strike incoming เนี่ยวะ มึงโยนนี้ใส่กูเลย
ตึกนี้ โอ้โหวงเราจัดจัด
ไม่เจอคนเลย
เฮ้ยน็อกตัวนี้ มันชุบอยู่มันชุบอยู่ โกดังนี่
แตกแตกซ้ำ
ทางซ้ายพี่เมื่อกี้มีคนหนึ่งปะใช่อยู่ ไม่ตาย
I'm coming I'm coming I'm coming I'm coming
แตกปะน่ะ
ยิงแอร์ผมยิง air strike ไปแล้วตายยังพี่เมื่อกี้
ตายปะวะ หายไปแล้วอ่ะจุดอะ
หน้าพี่แทนอ่ะหนึ่งตัวพี่
มันอยู่ข้างใต้
เฮ้ยมันอยู่ใต้หืมยิงฟรีไอ้สัตว์
แตก อ้าวแตก สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกันล่ะเจอของจริงพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยเหลืออีกตัวนึง
โอ้โหกูแตกสวย
โอ้โหแล้ววงกูขึ้นไปไม่ได้
นี่ วันนี้วัน
แตก กูแตก
กูแตกเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยววงผมขึ้นไปไม่ได้
โอ้ต้องกัดฟันว่ะต้องกัดฟันแล้ววิ่ง ปีนอ่ะ สองสองบาท
ทำไมอ่ะอยู่ข้างใต้มันไม่ได้เหรอ
ต้องปีนต้องปีน
ผมจะยิงมัน
อยู่ข้างใต้มันไม่ได้เหรอ
โอ้ยติดติดหินโง่หินโง่
เออไม่มีเข็มฉีดยาถ้ามีเข็มฉีดยารอดไม่มี ก็เลยตายอนาถไป
เอ้ยถ้ามีเซลเล็กกูว่ารอดนะเนี่ยวงอยู่แค่นี้เอง
ผมมีชุบตัวเองผมมีชุบตัวเอง
เอ้ยได้
ถ้ามีเซลเล็กอาจจะรอด
อยู่ในเครื่องบิน
เฮ้ย หนึ่งหนึ่งหนึ่งว่ะ
เฮ้ยหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งว่ะ
อ่าใช่ใช่มันหนึ่ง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 สามที
หนึ่งสามทีม เฮ้ยดีสายสายดีสายสายสายนั่นน่ะนั่งโง่อยู่น่ะแตก เออแตกอีกคนสุดท้ายอยู่ในยาน
เฮ้ยได้เปรียบสัตว์ มันไอมันไอ
เอ๊
ไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่ดีนะมีหน้ากากไอ้สัตว์ดมวงก็ได้โคตรนาน
โอ้โห
ไม่ได้ลงตามพี่แทนไปเลยเกือบแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยถ้าเกิดเราไม่ลงไปข้างล่างอ่ะไอ้ที่นั้นมันก็เหงาเลยด้วย
เออ
ขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ
แม่แทนเอ็กยิงไปห้าพันแปดไอ้สัตว์ คือกูไปปั๊บแตะแตะแตะ กูว่าเดินเล่นน่ะไอ้สัตว์